ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของพ่อแหล่นอนนานะพี่น้อง ครับเป็นยังไงโชคมันกันบ่ของพ่อแหล่เขาเด้อครับเด้องวดที่ผ่านมาตรงๆ นะครับ ครับมื้อวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่5เมษายน67ลาวพัฒนาออก276 804ครับเลขล่างก็ออก68เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของพ่อแหล่นอนนา นี่ครับ วันศุกร์ที่5เมษายน2567ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างพี่น้อง วิ่งโลด5กับ6เน้นที่6เนาะพี่น้อง เข้าเต็มๆนะครับ เน้น58 68นะครับ68เข้าล่างตรงๆพี่น้อง นี่คือของพ่อแหล่นะครับ เอาพอเตรียมผ้ามาตามต่ออีกมือนี่พี่น้อง เอาไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ วันจันทร์พี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่8ชัดเจนบ่พี่น้อง พ่อแหล่นอนนานะครับ บนล่างวิ่งรูด3กับ4พี่น้อง3กับ4เน้นที่4นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง03 63 93นะครับ ชัดบ่พี่น้องชัดเจนบ่ <laughs> เตรียมยัดพี่ FC บ่เห็น ครับส่วนหลัก4พี่น้อง4 6 4 2 4 9นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง พ่อแหล่นอนนาเน้นที่46 49นะครับ ครับแค่นี้ครับหกหางคือเก่าพ่อแหล่ เอาขอให้ปังๆอยู่เด้อพ่อแหล่เองวันนี้เข้าตรงๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็สิบ่ได้กลับตัวยากนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็กลับไว้ละดีที่สุดแล้วพี่น้องเนาะ ครับมาวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่8เมษายน ครับ2567นะครับ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะวันจันทร์ที่8เมษายน2567นะครับ ครับบนล่างวิ่งโลด3กับ4เน้นที่4นะพี่น้อง ครับหลัก3กับ03 63 93หลัก4กับ46 42 49เน้น46 49เด้อพี่น้องเด้อ ครับตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อยากให้กลับตัวไว้นำ เนาะครับ บ่แน่นอนเนาะครับเนาะเธอเป็นตัวกลับตัวใดก็เฮาก็สิบ่ได้ เสียใจนะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเนาะครับเนาะ ครับอย่าลืมนะครับเด้อพ่อแต้มขอฝากช่องไว้นำนะครับ ช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับเนาะช่องใหม่เปิดใหม่พี่น้อง ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคตาลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไปพอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม